ท่านเป็น ผู้ชมวันนี้ คุณกำลังรับชมช่องมีสิทธานะครับก็ วันนี้ เราอยู่เกม เดี๋ยวเปิดกล้องแป๊บนะครับก็ ไม่รู้ว่ามันจะโผล่หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะ แป๊บหนึ่ง แล้วก็ให้มัน โอเคนะครับก็วันนี้เราจะมาแคสเกม Free Fire นะฮะ ก็ทุกคนน่าจะเห็นจากกลางหน้าจอนะครับก็ วันนี้จะมาเล่น Free Fire เนาะ ไว้ตรงไหนดี ไว้ตรง ไว้ตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราจะเล่นให้ดูกันเลยนะครับก็ไป อย่างแรกก็คือ เดี๋ยวอัปเดตเลยแล้วกันนะครับก็จะมีกิจกรรมแบ็คคาเลนซึ่งถามหน่อยทำไมอัปเดตไม่ได้อย่าบอกนะว่ามันต้องซื้อหรือเปล่า แล้วก็มันจะมีล็อกอินซึ่งจะได้บัตรอีโวแล้วก็ ภารกิจรายวันนี่คือเราจะได้ธงเนาะ แล้วก็อันนี้คือน่าจะติด เนาะ แต่ถ้าเราซิ่งยกทีมเนี่ยมันจะทำให้เราได้โทเค็นแต่มันไม่มีคนมาซิ่งกับเราก็ ไม่เป็นไร มาเริ่มเล่นกันเลย ตอนนี้ ไม่อะไรมากแล้วก็กิจกรรมโปรเฟสซึ่งจะได้ดาวซึ่งตอนนี้มันน่าจะบักอยู่ก็งงเล่น30 นาทีเราไม่ได้ไง แล้วก็ตอนนี้ก็คือมา พร้อม เดี๋ยวขอลดเสียงเกมแป๊บหนึ่งนะครับมันก็ลดน้อยอยู่แล้วนี่ โอเคเนาะก็จะเล่น เลยละกันนะ ก็ไม่เราไม่ได้เปิดไมค์ก็28มา28มา48มานะคะไม่เห็นทุกคนนิดนึง แต่มันมีขยายตรงนี้ปะมี เพื่อนเราไป
โบเองอ่ะ
โอเคอาจจะ โอเคบังอาจจะบังไปนิดนึงแต่ก็ เดี๋ยวดูครับ ประมาณ อุ้ย ประมาณนี้ ไม่ซีแล้ว มีคนปะ
อุ๊ย
โอเคเจอคนละ ชนหัวไปดี โอเคเพื่อนดาวแล้วเขาดูกันเพื่อน ไหมตัวนี้เพื่อนยิงดาว แล้วก็เราก็ลากขึ้นหัวเพื่อนซึ่งไม่มีใครสนใจแล้วใช่ไหม ซ้ำเลย โอเคตายด้วยกัน แตกหัว อ่ะ โอเค เว้อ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 เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเอ้ากระโดดลงมาก็ตายโอ้โห
ลงมาก็ตาย
เอามาบอกเลยให้ปั๊มยา
ไม่ได้ปั๊มยาโอเคเพื่อนไม่เป็นไรหรอก
ไม่ปั๊ม
เพื่อนน่าจะรอดแล้ว
ให้ปั๊มยา
ไม่มี เดี๋ยวก่อนมันหายไปไหน
เอาให้ทำไม
Why I don't see that I don't see you
ไม่มียาหรือยัง
What อะไรน่ะอะไรอ่ะ ทำไมไม่โผล่มาโผล่มาอ่ะ
เอา ยา
นี่คือเล่นซ่อนแอบใช่ไหม นี่คือต้องเล่นซ่อนแอบแล้วใช่ไหมน่ะ ดูซิว่าจะเล่นซ่อนแอบได้นานกี่นาที
แม่
จะยื้อไว้
มันก็เลยก็อยู่
โอ้
ร้อย
อยู่นิ่งๆก็พอแล้วมันเดี๋ยวมันเอาจริงแล้วมันก็จะฆ่าเรา
ทำมา อะไรแบบ
ต้องกดท่านี่มันฆ่าเราตายแน่ อีกกำแปด
น้ำเดิน
ไม่เอาอีกกำแปด
ก็มี แฟนซี
SKS ก็ลั่นช้าฟามันไม่พอ
ฉันไปดูฟัง
อีกกำแปดก็แบบ ไม่ไป แน่เราใส่เป็นชุดนี่นะคน ใส่เป็นชุดนี้นะครับก็คือ เราใส่เป็นชุดเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
นี่
ชุดแมคคาเรนเป็นนักแข่ง แมคคาเรนถ้าเข้ากับรถสีเขียวน่าจะเข้า แต่น่าจะเข้ากว่าไอ้รถน่าจะเข้าไอ้รถเนี่ยไอ้รถ สีทองเอ้ยไม่ใช่พูดผิด
ตามที่ ได้
น่าจะเข้ากับไอ้รถ รถอะไรนะ น่าจะเข้ากับ โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ โอเคจะตั้งตรงนี้หน่อยก็ โอ้
ต้องอยู่ตรงที่มืด
ไม่ได้ใช้ไอ้บอลเลยฮะ
เราต้องไปฆ่ามันที่มันมาเกี่ยว
เราก็จะต้องเอา ตรงนี้เนี่ยมาไว้สักตรงนี้นิดนึงก็ โอเค
จริงๆเลย
เพื่อนน่าจะฆ่าอยู่นะ